อีกอันหนึ่งที่มีความสำคัญที่ออกมาหลังจากที่การทำข้อตกลงสำเร็จเนี่ยก็คือโดนัลด์ทรัมป์ตอนที่คุณภูมิธรรมบินกลับจากกัวลาลัมเปอร์แล้วก็อยู่ที่สนามบินบนหกเนี่ยยังออกมาไม่ได้นะเมื่อคืนเนี่ยเพราะต้องรอโทรศัพท์จากโดนัลด์ทรัมป์ก่อนโดนัลด์ทรัมป์โทรหาฮุนมาเน็ต แล้วหลังจากนั้นก็โทรหาคุณภูมิธรรม หลังจากนั้นทรัมป์ก็ออกมาโพสต์ข้อความบอกว่า just spoke to the acting prime minister of Thailand เพิ่งจะพูดคุยกับรักษาการนายกของไทย and Prime Minister of Cambodia แล้วก็นายกรัฐมนตรีของกัมพูชา I am pleased to announce that ผมมีความยินดีที่จะประกาศว่า after the involvement of President Donald J. Trump both countries have reached a ceasefire and peace หลังจากการเข้ามาเอ่อ involve เข้ามาเกี่ยวข้องของประธานาธิบดีโดนัลด์ เจ ทรัมป์นะก็พูดชื่อเต็มของตัวเองเอ่อทั้งสองประเทศได้บรรลุข้อตกลงหยุดยิงและสันติภาพแล้วก็กล่าวแสดงความยินดี congratulations to all แล้วทรัมป์พูดในประโยคต่อมาว่า by ending this war การหยุดสงครามครั้งนี้ทรัมป์ใช้คำว่า war นะฮะแต่ว่ากองทัพเราบอกว่าอย่าเพิ่งใช้คำว่า war แต่ว่าอันนี้พี่นาอ้างอิงคำพูดของทรัมป์ by ending this war we have saved thousands of lives ณขณะนี้นะได้สั่งการ I have instructed my trade team สั่งการให้ผู้แทนการค้าของสหรัฐ restart negotiation เรื่องเทรดกับไทยและกัมพูชาทรัมป์บอกว่าหลังจากวางหูปั๊บเนี่ยก็ได้สั่งการไปที่ทีมเจรจาด้านการค้าให้เริ่มต้นการเจรจาเรื่องภาษีกับไทยและกัมพูชาที่ยังค้างไว้อยู่นะฮะทรัมป์ก็ขู่ไว้ว่าถ้าเกิดไม่หยุดยิงจะไม่คุยเรื่องการค้าต่อพอสองฝั่งทำข้อตกลงหยุดยิงกันได้ทรัมป์ก็บอกว่าโอเคคุยกันค้าต่อได้อันนี้ก็คือโดนัลด์ทรัมป์